ฝั่งตรงข้าม draft แบบนี้หยิบตัวอะไร ดี
I don't recognize any of these guys. This one looks pretty good.
โอ้ยเอรันดอร์มาเล่นยากอยู่นะตานี้ มันไม่มีตัวล้วง ต้นเกมก็ปกติดีครับ คุมเชิงฝั่งตรงข้ามและเก็บฝั่งตรงข้ามมาได้ แถมยังได้ป้อมอีกด้วย แต่แล้วอยู่ๆเอรันดอร์เราก็โดนกระทืบตาย หลังจากนั้นก็ไปพิมพ์ว่ามาจ้าเฉยเลย ผมว่าจริงๆเกมนำไม่ต้องพิมพ์ด่าเพื่อนก็ได้นะ เพราะว่ามันเป็นการตัดกำลังใจเพื่อนตัวเองก็ไม่ได้เล่นดีขนาดนั้นนะดูดิ fight นี้ผมเห็นทูเรนแหลมอยู่ผมก็เลยกด flick ulti มาเก็บทูเรนไปได้ แต่หลังจากนั้นผมก็ตุยเอื้อหลังจากนั้นเอรันดอร์ก็ได้เข้าไป act เหมือนจะไปตี creep แต่ก็ไปตีฝั่งตรงข้ามแล้วก็โดนเก็บไป แล้วพอเขาตายเขาก็ได้พิมพ์
ยัดมันดิ
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าถ้ามันกันไม่ได้จะไปฝืนกันทำไมช็อตนี้เอรันดอร์เราก็เข้าไป 1-4 ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเข้าไปทำไม แล้วเขาก็มาโทษผมว่า
ฮายาเอาฟิกมาแพ้ละ
ผมก็เลยงงว่ามันเกี่ยวอะไรกับผมว่าตัวเองเล่นพลาดเองอ่ะดูดิเข้าไปตายอีกแล้วแต่ยังดีนะที่เก็บมาได้อีกหนึ่งตัว หลังจากนั้นตัวเองก็ได้พิมพ์สั่งคนในทีมไม่หยุดเลยนะครับแล้วก็เข้าไปห้าวอะไรก็ไม่รู้เลือดน้อยแต่100 เปอร์เข้าไปตายอีกแล้ว แล้วก็ตายต่อไป แล้วก็พิมพ์ แล้วก็แพ้
เอื้อ
เพื่อนๆเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมครับ แบบเล่นก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นอ่ะแต่พิมพ์เยอะเหลือเกิน